ครับพบกับผมนะครับ ปื้มออนทัวร์กินเที่ยวนะครับ วันนี้ก็จะมาทำ เมนูครับ ต้มฟักเขียวหอมใส่ไก่นะครับ ก็วัตถุดิบหลักก็มีนะครับ ฟักฟักหอมนะครับ หรือฟักเขียวหอมนะครับ แล้วก็ นี่ก็ ไก่ครับ นะครับ แล้วก็ผักชีครับ เอาไว้โรยหน้าครับ เดี๋ยว มาดูขั้นตอนการทำครับเดี๋ยวตำรากผักชีครับ แล้วก็พริกไทยครับรวมกันนะครับ ใส่ให้หมดนะครับเนี่ยไทยครับ ก็ใส่กระเทียมนิดนึงครับ นะครับ นี่ครับ แล้วก็ โขลกให้โขลกให้ละเอียดครับ การที่ตำพริกไทยกับรากผักชีนี่เพื่อทำให้น้ำซุปของ ต้มฟักต้มจืดฟักเขียวครับหอมนะครับ เอ่อต้มจืดฟักหอมนะครับ ให้มัน หอมครับในน้ำซุปนะครับ ครับตำให้ละเอียดครับ นี่จะเป็นคลิปแรกครับ ก็มีการเขินๆกล้องหน่อยครับ นะครับ ตอนนี้ก็ พริกไทยรากผักชีแล้วก็กระเทียมก็โขลกละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวเราจะมาต้มน้ำกันก่อนนะครับ มาถึงการตอนต้มน้ำครับ ตอนต้มน้ำครับ ผมจะเอานี่ใส่ไปก่อนนะครับ เอารากผักชีพริกไทยกระเทียมที่โขลกละเอียดครับใส่ไปก่อนครับ เพื่อจะให้มันหอมครับตอนน้ำเดือดนะครับ ครับ เดี๋ยวเรา เรามาดูตอนที่น้ำเดือดครับ เราจะ ใส่ไก่ลงไปนะครับ ครับ หลังจากที่น้ำเดือดนะครับ กลิ่นพริกไทยกลิ่นรากผักชีออกมาครับ เราจะตามด้วยคนอร์แกงจืดนะครับหนึ่งก้อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยไก่นะครับเนี่ยเนื้อไก่ครับ ใส่เข้าไปครับเนื้อไก่ครับ เดี๋ยวเนื้อไก่สุกครับเราจะตามด้วยฟักฟักเขียวหอมนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวรอไก่สุกแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ไก่สุกแล้วก็น้ำเดือดครับเราจะทำการใส่ฟักฟักหอมไปนะครับ ใส่เข้าไปครับ เราจะตั้งให้จนฟักสุกครับแล้วก็เราจะมาปรุงปรุงรสกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ฟักสุกนะครับ หลังจากที่ ฟักน้ำเดือดแล้วก็ฟักสุกนะครับ เราจะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาครับเนี่ย ครับน้ำปลาอย่างดีครับปลาเมกะเชฟครับ แล้วก็ซีอิ๊วนิดนึงครับ ซีอิ๊วขาวครับใส่เข้าไปครับ แล้วก็เพิ่มความอร่อยด้วย ผงชูรสครับใส่ไปนิดนึงครับเพื่อความอร่อยครับ นี่ครับ ก็คนครับ โอเคครับ เราก็จะปิดแก๊สนะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ ต้นหอมผักชีครับ ใส่เข้าไปครับเพิ่มความหอมใน นะครับโรยหน้าเข้าไปครับนะครับ หอมแน่ครับได้กลิ่นผักชีกลิ่นต้นหอมเนี่ยครับเหมาะมากครับกับต้มจืด ฟักหอมนะครับ นะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็คนครับ นะครับ เป็นอันเสร็จพิธีครับ ต้มจืดฟักหอม ใส่ไก่นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ก็หน้าตาออกมาครับ ต้มจืดฟักหอมใส่ไก่นะครับนี่ครับหลังจากที่ตักใส่จานมานะครับ อย่าลืม กด subscribe กดติดตามผมนะครับนี่เป็นคลิปแรกนะครับขอบคุณครับ